ไปเราไปวัดนางสาวกันนะคะ
อยากไปให้อาหารปลาจังถ้าเกิดติด
เอ๊ะมีแม่น้ำหรือเปล่านะ
พูดแบบนี้มีแน่เลย
อ๋อขายหลายอย่าง ปลาหมึกบดด้วยนะคะ โบสถ์มหาอุดอยู่ริมน้ำนะคะ เป็นโบสถ์ที่สวย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่า สวย ยังไงนะคะ พร้อมไปดูโบสถ์มหาอุดหรือยังคะ
อยากไปให้อาหารปลาด้วยค่ะ
โอเคได้สิ ตรงนี้นะคะรถเข้าไม่ได้นะ แล้วก็ เดินไปดู นี่ ด้านข้างโบสถ์นะคะ จะเป็นเทวดานางฟ้าเนาะกับพระมหาชนก นี่ไงต้า ข้างโบสถ์เขามีประติมากรรมพระมหาชนกด้วยลูก นี่ เขาอดทนไหว้จนนี่นะคะ เจอกับนางฟ้า สวยงามมาก อ๋อ เป็นภาพแบบ นูนด้วยนะคะ
ไปดูข้างในโบสถ์กันค่ะ
สามมิติ
กันเถอะค่ะ มาเร็ว
โอเคค่ะ ถอดรองเท้าเด็กๆ โอ้โห เราประทับใจตั้งแต่ก่อนเข้าเลยนะคะ หนูเห็นอะไรบ้าง
มีคนอยู่ในนี้เต็ม
อ๋อเหรอคะ อ๋อค่ะ ขออนุญาตเข้าไปนะคะ ข้างบนมีสัญลักษณ์พปลด้วยค่ะเพื่อนๆ
ค่ะมามา จุดธูปอยู่ค่ะ เด็กๆไม่ควรมาจุดเองนะคะ
อันนี้เป็นนี่นะคะ โบสถ์มหาอุด มีประวัติด้วยนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นประวัติวัดนางสาวนะคะ
แม่ไป
ได้ค่ะ
ไว้ มาเร็วค่ะ เล่นชิงช้าได้ไหม
โอเค นี่โบสถ์ก็อยู่ติด ริมแม่น้ำเลยนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะมีพระสังกัจจายน์นะคะ
ไม่ใช่ไอ บ้า
สวยมากเลย
แม่ถ้าเกิดวนเสร็จ แม่ถ้าเกิดวนเสร็จอะ
เดินเบาๆหน่อยค่ะ อันนี้เหมือนเสากระดงเรือ อ๋อ เป็นเรื่องราวนี่เอง ตรงนี้จะตั้งเอาไว้หมดเลยนะคะ เขาเรียกว่า มหาอุดใช่ไหมคะ ได้มาเห็นครั้งหนึ่งก็รู้สึก อิ่มเอมใจนะคะ วัดนางสาว อยู่กระทุ่มแบนนะคะ จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็แนะนำให้มาสักครั้งหนึ่งนะคะ วัดสวยงามนะคะ แล้วก็มีริมน้ำตรงนี้ให้อาหารปลานะคะเพื่อนๆ เด็กๆอยากไปให้อาหารปลาใช่ไหมคะ โอเค อย่าเพิ่งลงไปนะ นี่ จะพาเด็กๆไปให้อาหาร ตัวเผือก ตัวเผือก อุ้ย
ปลาเผือกมีได้ไงอ่ะมีแค่ตัวเดียวเองเหรอ
มีหลายตัวลูกแต่ว่าก็จะกระจายกระจายกันไปลูกเพราะว่ามันไม่ได้มีตัวยักษ์
ถิงมาแล้ว
นี่ดูไกลๆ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 นะ
ไม่ตามอ่ะ ตามหน่อยดิ เวลาโยนไปก็ตาม โอ้ยมีเศษขยะ
โยนไม่ได้
ดีจังเลยอ่ะ
ไปไปเลย
มามารีบ มามารีบ รีบโยนรีบกระจาย เก่งมากเก่งมาก
บ้าบ้า